ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับ งานขุดบ่อน้ำนะครับโมเดล หรือเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลนั่นเองนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรีนะครับ อยู่ที่แถวตำบล หินกองนะครับ เนี่ยนะครับกับโคกหนองนาโมเดลพื้นที่แปดไร่นะครับ เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับเราได้ทำการขุดในส่วนของบ่อน้ำโมเดลทรง freeform นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆรูปทรงเลขแปดนะครับ แต่จะเป็นสามหัวหรือว่าเป็นรูปทรงมิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับ เป็นหัวมิกกี้เมาส์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อตรงกลางนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นหู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหูหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับก็จะเป็นชั้นดิน ร่วนปนทราย แล้วก็จะมีเหนียวดินเหนียวขาวด้วยนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ขุดไปประมาณสักสองเมตรกว่าๆก็จะเจอน้ำนะครับ เพราะว่า เป็นพื้นที่ ไร่นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ไร่ที่ต่ำที่สุดนะครับ ในละแวกประมาณสัก หนึ่งร้อยไร่ในส่วนของพื้นที่แถวนี้นะครับ ก็จะ ทำให้พื้นที่ตรงนี้มีน้ำออกนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็ขุดแยกหน้าดินไว้ แล้วก็ขุดดินไปกองทำโคกไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเกลี่ยทีหลังนะครับ สังเกตได้เลยว่าตรงนี้นะครับ ก็จะมีน้ำออกมาเยอะเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นน้ำที่ออกจากใต้ดินนะครับ น้ำสีเขียวฟ้านะครับ ถือว่าเป็นน้ำที่สวยงามมากเลยนะครับ นะฮะเราใช้วิธีการขุดแบบ slope หลังปุ้งกีนะครับ ทำไมเราถึงขุด slope แบบนี้นะครับ เพราะว่าดินตรงนี้จะไม่เหมาะกับการใช้ปีกนะครับ หรือว่าการขุดชันๆนะครับ แบบนั้นจะ มีอายุการใช้งานที่ไม่นานนะครับ จะพังทลายเร็วนะครับ เราเลยใช้วิธีการ slope นะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศานะครับ สี่สิบ องศา แล้วเราก็จะมาตัดชานนะครับ ตัดชานอีกสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นบ่อน้ำเน้นในเรื่องของการเก็บน้ำแล้วก็ ภูมิพื้นที่ที่เป็นดินแบบนี้ เราก็ควรที่จะประยุกต์ให้เข้ากับพื้นที่ด้วยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่โคกนะครับ โคกระหว่าง น้ำนะครับ ก็จะเป็นน้ำล้อมโคกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ปลูกที่พักอาศัยได้นะครับ เพราะว่า ลมในส่วนของมรสุมจะพัดผ่านในส่วนของทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ก็จะ ผ่านบ่อน้ำตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะถึงในส่วนของพื้นที่โคกนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำศาลาริมน้ำตรงนี้ได้นะครับ ฟังเสียงการขุดนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้จะผสมไปด้วยหินนะครับ หินดินดานนะครับ เนี่ยนะครับ ในส่วนของดินแห้งเราก็จะโยนขึ้นไปข้างบนนะครับ ในส่วนของดินเปียก เราก็จะมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นกระบวนการของการทำงานนะครับ เพื่อจะให้น้ำเนี่ยไหลลงมาในส่วนของพื้นที่บ่อคืนนะครับ พอผ่านไปสักประมาณหนึ่งวันนะครับ เราค่อยขกตรงนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้นะครับก็จะไม่อุ้มน้ำนะครับ เราก็จะเอาขึ้นไปนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการทำงานเมื่อเราขุดไปเจอในส่วนของน้ำนะครับ ที่ผสมกับดินอยู่นะฮะ เนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บเป็นแนวทางนะครับ ในการขุดออกแบบพื้นที่ได้นะครับ เผื่อพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดนะครับ ที่จะ ขุดบ่อนะครับ เมื่อเจอน้ำนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ได้นะครับเนี่ยนะฮะ เราไม่สามารถที่จะขุดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ได้ดินเต็มปุ้งกีเลยนะครับ เราค่อยๆขูดนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือเราขุดแบบนี้นะครับ เราก็ต้องรีบขุดนะครับ รีบขุดให้เสร็จนะครับ แล้วก็ทำความลึกให้ได้ลึกที่สุดนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นน้ำจะเต็มบ่อก่อนนะครับถ้าเราขุดตรงนี้เสร็จนะครับ พรุ่งนี้น้ำก็จะขึ้นมาเต็มบ่อเลยนะครับ ประมาณสักสองเมตรได้นะครับ รถขุดขนาดใหญ่นะครับ แคท สามสองศูนย์ จี ซี นะครับ ขุดบ่อน้ำเพิ่มความลึกนะครับ เจอชั้นดินหินนะครับ ผสมลูกรังนะครับโซนนี้ถือว่าเป็นชั้นดินที่แข็งมากๆนะครับ เอาสังเกตเลยว่าว่าแท็กตรงนี้นะครับ ลอยเลยกันทีเดียวนะครับ แล้วก็ดึงไมคโครนะครับ เข้ามาอือฮึ นี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะครับที่ ไร่ไม่สามารถที่จะวัดมูลค่าของงานได้นะครับ ราคางานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับแบบและปริมาณงานนะครับ ความยากง่ายของงาน แล้วก็ชั้นดินของแต่ละพื้นที่นะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้เราฝังตัวลงไปอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เพราะว่าชั้นดินเดิมเนี่ยจะอยู่ข้างบนนี่นะครับ เราลอกออกก่อนหนึ่งเมตร แล้วก็ฝังตัวลงไปนะครับ ความลึกตอนนี้ก็อยู่ที่หกเมตรนะครับ เนี่ยก็จะเป็นชั้นดินเละๆหน่อยนะฮะ โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะมาถ่ายตอนใกล้เสร็จงานแล้วกันนะครับ กับหน้างานตรงนี้นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ กับพื้นที่แปดไร่นะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจงานขุดก็สามารถที่จะ inbox มาสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ กดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe ทีมงานปรีชาเจริญทรัพย์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ